ปลาบอดโอ้ยไพ่แล้วลัดทางนี้ทางนี้โอ้ย
ตีนแหบาน
โอ้ยท่านมันเนาะ
บานนี้หญ้าหลายๆบาน
ต่ำอยู่ตีว่างั้น
ไพ่เห็นแล้ว
โอ้ยบนหมดนอกกันเนาะ
ไพ่อยู่ตีนแหพอดี
บ้านออกบ้านออกบ้านออกดอก ลัดทางพี่เออมันที่เขามาพี่อยู่แล้วปลามันบ่ไปไสดอกเพราะว่าคนบ่เคยลงกักเตียนี่คือ อย่างนั้นก็จะแม่นเขามาช็อตเท่านั้น
โอ้ย ไพ่บึ้มขึ้นเลยไหม หันไหม
โอ้กูข้าแต่เบิ่งโทรศัพท์บ่ได้แนมซอยมึง บ้านออกดอก
ปาดเขามาจะเย็นแล้วแต่
บ่เย็นดอก กู นั่งอยู่เทิงบ่เห็นเย็น มันอันนั้นโพดเนาะมันฆ่ากกไม้ว่าท่านมึงสิท่านก้อยไก่ก็นั่นอยู่ พอมันมาลอยมาไกลแล้ว บ้านแล้วมันสิเข้าป่าบัวทางใดบุ
เข้าป่าบัวเนาะ โอ้ย
ท่านมาเนาะติไผเลยติ
ไพ่เห็นเหรอ ไพ่อยู่ตีนแหว่ะ
ไผก็บ่ออกดอกเพราะว่าขี้ตมเนาะเลาะนี่มันล้ม มันบ่มีแนวข้างว่าแม่นบ่ บ่ได้ข้างป่า บัวป่าเบอบ่แม่นบ่
ข้างเป็นหญ้าเน่าบัดนี้
ติ คันนั้นก็สิรวยของหันละติ ค่อยๆอันนั้นซะก่อนท่านโดนก็ดิ้นดอก เสี้ยนแห มีน้ำอยู่บ่
ไพ่อยู่
เออ มันแสดงว่ามันฆ่าอยู่แล้ว ไพ่อีกแล้ว พี่น้องเสี้ยนแหดินี่
ไพ่หยังหั่น
ไพ่ปลานั่นแหละ แม่งละง่ำมันบ่หมุนดอกแห
โอ้โหน้อย
เตี้ย ทำโปรตีนย้อนบ่
โปรตีน
โอ้ย ฆ่าตายแหติล่ะ ว่าน้อยดอกคันมุดน่ะ
ไปใช้ระบาดหลุดตีน
ว่า เอาดีๆเด้อพันเทียมีสองตัว ว่ามันนี่ดอก กันได้มุดบุ๋มบุ๋มไปนั่น บ่ทัน โอ้ยกำหัวสุดหาง
บ่อนแล้วถึงวันรุ่นโลก
มันบ่แม่นตัวนี้บ่
ตัวนี้เหรอมันไพ่อยู่หม่องเก่าอยู่
เอ้ย แกงเป็นอยู่ดอกพี่น้อง แกงเป็นอยู่แกงเป็นอยู่ โอ้เบิดสาก็สิมีตัวเดียวนี่บ่เนาะ ว่าตัว
ได้ตัวเดียวก็สิถือตัวเดียวอีหลีบ่ เน่าแหเยอะ
ปตุกปตักอีกติ โอ้ย มีแต่เดียวอีหลีบ่
บ่เฮ็ดตัวนะบ่
เออ เอาไปกินสวยนะเถอะจัก3-4ตัวก็อยากขี้ไล่เลยเถอะ ตัวเดียวมันจะคู่กันกินบ่ มิดจิลี
ซีรี